ใครที่เข้ามาชมคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด แชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดมีเสียงอะไรก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ผมอยู่ร้านอาหารนะครับ ใครที่อยู่แรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่แรง silver ด้วย ไต่แรง ไม่ยากนะครับ ก็เหมือนเล่น สี่ วี สี่ ทั่วไปเพียงแค่ต้องให้ชนะแล้วจะได้ดาว ทุกคนก็คงจะรู้แหละนะ ผมก็จะมาเล่นนะครับ ขอปิดไมค์ด้วยนะครับ เพราะว่า มีเสียงรบกวน ตอนนี้ก็เงียบแล้วนะครับผม แล้วผมจะ มาเล่น Free Fire กันด้วยนะครับ ผม เออ ไม่ต้องบอกว่า Free Fire หรอก <laughs> เพราะว่าผม จะเล่นเป็นปืน จี สิบแปด ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วอะ ผมจะเล่นไปเล่นกันเลย ไป ผมไปชูเพื่อนก่อนนะครับ ผมเห็นคนแล้วครับหนึ่งตัว ตอนนี้ผมได้ชุบเพื่อนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นไปได้รีบชุบเพื่อนเลยนะครับ ผมแตกแล้วนะครับ ไม่ทันดูว่าตัวมันอยู่ไหน ที่แท้มันอยู่บนบ้านนะครับ ผมจะทำการหลบหลังไม้แบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อ จะรอให้เพื่อนผมมาชุบนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนชุบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้เพื่อนชนะก็พอนะครับผม อ่า จะไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่า ผมเป็นคนยังไงอะ ตกก็ตกขึ้นก็ขึ้นใหม่ได้นะครับ ผมไม่ซีเรียส ผมต้องขอ ไลค์คลิปนี้ ให้ถึง สามสิบ ไลค์กันด้วยนะครับ เพื่อน เพื่อนผมก็ดาวไปนะครับ เหลือหนึ่งหนึ่งกันแล้ว ทีนี้ผมก็ขอหวังกับเพื่อนคนนี้ว่าต้องชนะนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าต้องชนะแน่ๆ รอให้เพื่อนผมปั๊มยาก่อนนะครับ เพื่อนผม ต้องชนะแล้วนะครับ ชนะไปตาแรกเลย ตาที่สองผมจะมาเล่นเป็นปืนทอมสันนะครับ เป็นปืนที่ผมชอบมากเลย อ่ะ แล้ว เอ็ม พี ไฟว์ มันก็ปรับเปลี่ยนราคาเป็นพันสี่เลยนะครับ โคตรแพงแต่ว่าคุ้มมากๆนะครับ แบบ โคตรโหดเลยแบบยิงรัวโคตรๆ เอาไปเอามาอาจจะยิงรัวกว่าทอมสันก็ทอมสันก็ได้นะครับผม เพียงแค่ damage มันน่าจะน้อยหน่อย อ่าผมก็ต้องไปลุยแล้วนะครับ ขอประทาน ขอเงียบสักครู่นะครับ ผมจะตั้งใจเล่นผมจะ save ตัวเอง ไม่ให้แตกง่ายนะครับผม เอ้าผมฆ่าได้หนึ่งตัวเฉยนะครับ ผมจะทำการเข้าชาร์จเลยนะครับผม เอ้าผมแตกได้ไงอ่ะ ไม่รู้นะครับว่าผมแตกได้ไง เพื่อนมาชูผมแล้วนะครับ หัวโยกนะครับเมื่อกี้ ทอมสันเป็นปืนที่ลากขึ้นหัวง่ายมากๆ เอาเมื่อกี้ผมไม่รู้นะครับ ผมจำได้ว่าผมเก็บ Desert Eagle มาแล้วแต่ว่า อยู่ดีๆมันก็หายไปอะครับ ไม่รู้ว่าทำไมอะ ย่อเราต้องให้ไอวอลนะครับ คงคงไม่ทันแล้วล่ะครับ เกมมันเริ่มแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะเสียเวลานะครับ ใครมีใครมีไอวอลสีดำก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผม ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เติมก็ไม่มีของใหม่ๆมาโชว์นะครับ ผมก็จะเล่นแบบของผมไม่มีของผมก็จะเล่นนะครับ ผมจะทำคลิปทุกๆหนึ่งวันนะครับ ถ้าเกิดวันไหนผมหายไปแสดงว่าผมไม่ว่าง หรือผมไปเรียนทางออนไลน์อยู่นะครับ ทีนี้ผมก็ต้องขอประทานอภัยนะครับสำหรับถ้าเกิดตอนไหนผมไม่ได้เล่นนานเกินไป ตอนนี้เราก็จะไปบู๊กันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปชูเพื่อนก่อนโอ้โห ผมไม่ทันจริงๆแล้วครับ มันแบบมีสองทางอะครับ จากการไอวอลก็ไม่น่าจะทันนะครับ อ่ะ ตานี้แพ้ไม่เป็นไร ตาหน้าสู้ใหม่ได้นะครับผม ซื้อเป็นทอมสันเหมือนเดิมนะครับผม จะเล่นทอมสันกับยิงยุงสลับกันนะครับผม ผมจะมาเล่นสองปืนนี้แหละ ผมไม่มีปืนอะไรมาเล่นแล้วอะเพราะว่าปืนอื่นก็เล่นไปเกือบหมดแล้วนะครับผม ผมต้องขอตั้งใจเล่นนะครับ ผมจะเงียบไปสักพักหนึ่งนะครับเมื่อกี้ระเบิดผมต้องวิ่งหนีนะครับ หัวแตกนะครับ ผมจะลูด อ้าว ผมได้คามาเฉยเลยนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเอดับนะครับ ผมอยากเล่นไม่ได้เล่นมานานแล้ว ปก ปกติผมมี ผมมี skin นะครับ ที่มันบวก damage หนึ่ง แล้วก็อะไรอีกเนี่ยแหละครับ magazine มั้งผมลืมแล้ว มันเป็นลายการ์ตูนนะครับ ผมมีประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับ แต่ว่า มันหมดแล้ว ผมไม่ค่อยได้เติมเพชร ผมก็เลยไม่มี skin นะครับ ส่วนปืนใหม่ก็น่าจะไม่มีนะครับ ทีนี้นะครับ มันจะมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับ มันเป็นตัวละครที่ให้สุ่มเหมือนฮายาโตะเลย สุ่มทางฝาโออิชิ ผมไม่แน่ใจผมไม่ได้อ่านละเอียด น่าจะเหมือนกับฮายาโตะอะไรครับ สองฝาได้หนึ่งกล่องนะครับ มันจะมีรหัสใต้ฝา ผมก็ทำการสุ่มไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่ง ก็เกลือนะครับ เกลือตามคาด ผมมีฮายาโตะก็เพราะอันนั้นแหละครับ ผมสุ่มได้ ผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่ง คลิปเล่นโหมดซอมบี้วอลมั้งนะครับ ที่ผมได้ที่หนึ่งอะครับ ตอนนั้นไม่คิดเลยว่าจะได้ที่หนึ่งอะเออเราหยุดพูดเรื่องคลิปเก่าๆนะครับ เรามาเล่นคลิปปัจจุบันให้ดีกันก่อนนะครับ ก็ใกล้จะชนะแล้วผมจะรีบเล่นนะครับผม แค่นี้แหละ
เบอร์สามเบอร์สามเจอคนสอง ไปอยู่ โจร
โอ้ ผมไม่น่าไปชาร์จเลยนะคะ ผมกลัวชุบเพื่อน อ่า เพื่อนเราก็ยิงตายแล้วนะครับผม มาสรุปคะแนนกัน ซี จี จี วงเล็บ ซี จี จี วงเล็บแล้วก็ตัวเป็นตัวเงินนะครับ ซี จี จี ค่า เก้า ส่วนผมค่า สาม นะครับ ผมได้มาหนึ่งดาวแล้ว แล้วก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับผม